สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับแนนนะคะฟอร์ดแพร่นะคะ วันนี้จะมาแนะนำโปรแต่งพิเศษเลยนะคะสำหรับรุ่น XL Passport นะคะ ตัวนี้นะคะของเรานะคะ ราคาอยู่ที่ 692,000 บาทนะคะ เราจะมีแคมเปญณตอนนี้ก็คือใช้เงินออกรถเพียง 9,900 บาท พร้อมชุดแต่งให้พิเศษสุดเลยนะคะ มาดูกันว่าเราได้ชุดแต่งอะไรบ้างนะคะสำหรับแคมเปญนี้นะคะ ส่วนตัวนี้แนนก็จะแถมในส่วนของกระจังหน้าให้นะคะ แล้วก็สกู๊ปหน้าแบบนี้นะคะ พร้อมกับซุ้มล้อนะคะ ซุ้มล้อของเราก็จะเป็น 6 นิ้วนะคะ แบบนี้เนี่ย6 นิ้วหรือ 9 นิ้วอยู่ที่ลูกค้าเลือกได้ค่ะ ส่วนสกู๊ปหน้าก็เป็น two-tone หรือว่าเป็นแบบสีเดียวเลยก็ได้นะคะ เราก็แถมให้ค่ะ ส่วนกระจังหน้านะคะแบบนี้นะคะ FORD นะคะ เลือกสีได้เลยค่ะ ส่วนลายสติกเกอร์ค่าตัวรถนะคะ ตัวนี้ก็เลือกได้ค่ะ เลือกลายได้เลยค่ะ ลูกค้าสามารถเลือกพิเศษได้เลยค่ะ มาพร้อมกับราวหลังคานะคะ แบบนี้ค่ะ เราก็แถมให้ค่ะ มาพร้อมกับ roll bar หลังแบบเหล็กนะคะ นี่ค่ะ แถมให้แบบนี้เลยนะคะ มาพร้อมกันชนหลังก็เป็นเหล็กค่ะ แล้วก็แถมให้แบบนี้เลยนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจแคมเปญนี้นะคะ XL Passport นะคะ ราคาอยู่ที่ 692,000 บาทนะคะ ได้โปรชุดแต่งฟรีแบบนี้เลยนะคะ ใช้เงินออกรถเพียงแค่ 9,900 บาทเท่านั้นเองนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจก็สอบถามทักแชทแนนมาได้นะคะ ก็จะดูเป็นพิเศษให้เลยนะคะแต่งเท่ๆแบบนี้นะคะ ใครมีแคมเปญที่ มีโปรที่จะออกรถใหม่นะคะ ยังไงก็ถามทักแชทมาได้นะคะ ยังไงแนนก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพจฟอร์ดแพร่ด้วยนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นเพจตัวใหม่นะคะ ยังไงก็ฝากด้วยค่ะ แต่งเท่ๆแบบนี้เลยให้ลูกค้าเลยนะคะ ยังไงอย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์เพจให้ด้วยนะคะฟอร์ดแพร่ค่ะ ยังไงก็เดี๋ยวใครอยากทดลองขับ หรือว่าอยากเห็นตัวจริงก็ไม่ว่างมาก็เดี๋ยวแนนเอารถไปให้ถึงหน้าบ้านนะคะ ยังไงก็ทักมาได้เลยค่ะ หรือว่าทิ้งเบอร์ไว้ให้เลยนะคะ เดี๋ยวจะติดต่อรีบติดต่อกลับหาลูกค้าเลยค่ะ ยังไงฝากดูแคมเปญนี้ด้วยนะคะ ใช้เงินรถแค่ 9,900 บาท พร้อมชุดแต่งแบบนี้เลยนะคะ จัดเต็มจริงๆค่ะ สนใจทักมาได้ค่ะ ยังไงก็ขอจบการไลฟ์เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ